เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง STPKung คนดีคนเดิมของทุกคนอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Epic Battle Online ตัว นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปสำรวจดูกันมี tutorial ด้วยช่างหัวแม่ง เพราะเราเล่นไม่เป็นเราก็จะไม่ดู tutorial นะ จำไว้ โอเค เราเล่นแบบออฟไลน์ Battle of Hu เหลา stage 1ว้าว การต่อสู้ที่ฮูเหลา ว้าว ชื่ออย่างจีนแต่ทหารอย่างยุโรปเลยครับ Rival Army Destroy Chief Work 1192 Leader ว้าว ทหารของเรา 1,595 คนนายท้วน ว้าว เกมนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ผมโหลดมาเห็นน่าสนใจดี เลยเล่นเลย เรามีเยอะกว่ายังไงเราก็ชนะเปล่าวะ ฮะ อู้ ว้าว นี่มัน อะไรกันเนี่ย ว้าว อารมณ์เหมือนโอ้โห แบบ Total War เลยอะ อารมณ์เหมือน Total War เลย กูหมุนได้ทางเดียวแล้วมันทำยังไง พอเข้าโจมตีศัตรูใช่ปะ โอ้มีกองทัพเยอะจังเลย นะ อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้ซูมเข้าซูมออก คือกูหมุนกูต้องหมุนอย่างเงี้ยนะ ว้าว ฝั่งนี้มีพล มีเกราะหนักแล้วนี่เป็นพลดาบฝั่งตรงข้าม นี่เป็นเกราะหนัก หน่วยเวทเหรอหน่วยยามีราชาอยู่นู้น ก็มีคนยักษ์4นาย5-6นายตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาพลธนูเนี่ยของเราทั้งหมดนะ แนะนำโจมตีปีกขวาทางนี้เลยบุกเข้าไป นั่นแหละเยี่ยมยอด พวกแก ที่เป็นหน่วย ดาบเข้าโจมตีทั้งหมดนี้เลย ไปเลย ส่วนหน่วยไอ้นี่บุกตรงนี้ไป หน่วยขวานรุมมัน รุมมันทั้งหมดหน่วยเวท การในพวกนี้ไป อันนี้ไม่รู้อะมันคืออะไรก็ไม่รู้ ผมก็นัวไปก่อนตอนนี้ ราชาเราไม่ต้องขยับนะ ขอยังไม่ให้การมากดีได้มากที่สุด มันอันตราย การจะบุกโจมตีเข้าไปนั้นมันอันตราย มีหน่วยธนูเหลืออยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ งั้นก็เอาไปสนับสนุนตรงนี้เลย ลุย เหมือนว่าปีกซ้ายเราจะ อ่อนแอนะ แต่กองกำลังจะไม่พอยังไงไม่รู้ไง ตอนนี้ ทหารของเรากำลัง เดินเข้าไป ปะทะฝ่ายตรงข้ามอยู่ ฝ่ายเราเนี่ยมี กำลังพลมากกว่านะถือว่าได้เปรียบ พอสมควรเลยนะฮะ <coughs> ตอนนี้เริ่มมีการปะทะกันขึ้นเกิดขึ้นแล้วนะฮะ ตรงจุดนี้ หน่วยดาบเข้ารมรันกันแล้วนัวกันอยู่ตรงนี้ ส่วนหน่วยธนูก็ยิงสนับสนุนอยู่ ทางฝั่งนี้ก็เหมือนกันฮะหน่วยธนูเริ่มยิง สนับสนุนฝ่ายเราเริ่มสูญเสีย ลงเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ไปตรงนี้สิ เองไม่ต้องมานัวตรงนี้ ตรงนี้ยังไงก็รอด ละมั้ง เฮียไม่น่ารอดไอ้สัตว์ ไหวไหมเนี่ย ไหวไม่ไหวไม่รู้ว่าแต่เราเอากำลังไปเสริมตรงนี้ก่อน คนยักษ์มัน <coughs> น่าจะสู้ได้ ส่วนตรงนี้ ข้าง จะเห็นได้ว่าเราโดนล้อม หรือเปล่า เหมือนจะ ใช่เราค่อนข้างล้อม เอ้ยไม่สิ ตีต่อไป สู้รบต่อไป มันราชาของมันจะเริ่มเข้าสู้แล้วด้วยฮะ เราเล็งไปที่ตัวราชามันเลยดีกว่า ยิงใส่เลยกระหน่ำยิงเข้าไปนั่นแหละเยี่ยม เหมือนว่าจะมีหน่วยทหารที่เราสูญเสียไปเรื่อยๆแล้วนะ ฝั่งนี้ดูน่าจะไม่เสียเปรียบนะ ไล่พวกนั้นเลยไป ไม่สิ ไม่ได้ดิ จัดการราชาไป ฝ่ายเราเริ่มมี กำลังพล Rival King is dead ราชาฝ่ายตรงข้ามตายแล้วนะ เฮ้ยเรามีทหารอีกหน่วยหนึ่งนี่ว่า กูก็ว่าทำไมกูดูเสียเปรียบจังวะ เข้าเลยจัดการเลยไปเลยเร็วๆไปช่วยเพื่อนเร็ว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  อ่ะอันนี้คือกูชนะใช่ไหมโอเคยูวินน่าจะฆ่าราชาฝ่ายตรงข้ามได้ เลยชนะ กลยุทธ์แค่นี้มันไม่ยากหรอก อะทำไมมันมาหน้าเริ่มอ่ะ โอ้ได้เหรียญทองมาด้วยไหนดูซิมีทหารอะไรมั่งเอ่ยให้เราได้ใช้นะ มีน้อยจังเลย เวลามีน้อยจังเราต้องเรียงกองกำลังสักเล็กน้อยนะฮะ มี ทหารดาบหน่วยโล่ อัศวิน ทหารม้า มีมนุษย์เผ่ามนุษย์อยู่โอ้ อันนี้เป็นเผ่าอื่นเหรอ โอ้มีเผ่าอื่นด้วยเฮ้ อันนี้ทหารนะ มังกรอย่างนั้นเหรอโอ้โหอันนี้กูต้องปลดล็อกด้วยเงิน โอ้ โอ้นี่เราได้ทหารมาเพิ่มอีกหนึ่ง หน่วยนะฮะเอาไว้แนวหน้าดีกว่า ของทหารเรา จะแอนนี่โอ้ฟูอามี่แล้ว เหมือนว่ามันจะ เสกได้ใช่ไหม ยันดาว ราชายังไม่ซื้อดีกว่าเพราะว่า หรือว่าจะซื้อดีวะ มันก็ค่อนข้างมีประโยชน์ปะ ไม่เอาอะ ราชา ราชาราชาราชา ยังดีกว่ายังดีกว่านะยังดีกว่าโอเค ไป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 กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจ mechanic เกมนี้มันคือ Total War เว้ย เออ เกมนี้มันคือ Total War ออฟไลน์มา Battle of Mars Massacre การต่อสู้ที่ Massacre ทำลาย Rival Army 2 ใน 3ของกองทัพ ซึ่งมีจำนวน 1,031 นายถ้วน ฝ่ายเรา 1,745 นายถ้วน โอ้โหเฮียเยอะกว่าตั้ง700ไอ้สัตว์ ดูยังไงแม่งสงสารฝั่งนู้นมากเลย โอ้แล้วกองทหารเราโอ้โห ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหลือเกิน เราจะต้องเปิดศึกโดยการ มุ่งไปทางเดียวนะฮะก็คือการ ถล่มเลย ไอ้ราชาทรงพระเจริญเนี่ย บุกไป ไม่ต้องสนใจเหี้ยอะไรทั้งนั้น ไปเลย บุกไป บุกไปให้หมด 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 บุกไปให้หมดเลย ปิดเกมแบบ 300% ไปเลยอะ ตอนนี้กองทัพของเราเคลื่อนพลแล้วนะ แต่ราชาเราจะไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นเพราะว่าเดี๋ยวราชากูตายกูจะจบเอา ผมไม่รู้นะว่าราชาตายแล้วมันจะจบหรือเปล่าหรืออะไรแต่ผมว่าน่าจะใช่นะก็เลยไม่สั่งราชาออกไป เพราะยังไม่มีความจำเป็นต้องเอาไปสู้ ด้วยแหละเนาะ ตอนนี้กองทหารม้าของเรานะได้ทำ ไปยก คนวิ่งกรบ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 แกรับแกรับแกรับบุกเข้าไป ฝั่งนี้ก็ตั้ง หน่วยรบพิเศษ เป็นหมาป่ายักษ์ไว้ ป้องกัน เหมือนว่าราชามันจะล่อทหารม้าของเราวิ่งเข้าไปในดงธนู ในเมื่อวิ่งมาถึงดงธนูแล้ว เข้าตีพลธนูพวกนี้เลยให้หมดเลยไป จัดการเลยไปลุย ตามมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็จัดการไม่ให้หมดนั่นแหละ ไปเร็วจัดการในพวกหานี้เลย หน่วยทหารตรงนี้ออกไปช่วยรบทางนี้หน่อยเร็ว มันจะบุกเข้าไปตรงกลางไม่ได้ บุกเข้าไปเลยไม่ต้องสนใจราชาเหี้ยนี่ จัดการรบตรงนี้เลยทำการรบตรงนี้เลย นี่เป็นหน่วยดาบของเรานะ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าชาร์จเลย เข้าชาร์จเลยชาร์จเลย จะได้คือเข้าชาร์จเลย ชาร์จตรงนี้ด้วยชาร์จตรงนี้ด้วย โอ้ทหารเราเริ่ม เสียกำลังพลเรื่อยๆแล้วส่วนไอ้หน่วยรบพิเศษนี่แม่งไม่ตายให้เลยเว้ย ตายยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตอนนี้ กองทัพม้าของเรา เหมือนจะไปเสียเปรียบกับพลธนูตรงนี้หรือเปล่าไม่เรากำลังทำลายพลธนูตรงนั้นนะ ไปช่วยเลยไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน พึ่งมาทางนี้ลุมมาตรงนั้นมันก่อนเลย คือตอนนี้เรากำลังนัวๆเลยราชาไปไหนวะเนี่ยโอ้โหราชาแม่งหนีไปนู่นแล้ว เจอกูหน่อยราชา มึงมา ตัวกับกูหน่อยมาถ้างั้นนะ กำลังการรบกันอยู่ที่นี่ ดูนะ เขาเลยเขารบตรงนี้เลยถ้างั้นไปเลย การรบตรงนู้นก่อน ส่วนในพวกหานี่แม่งไม่ตายให้เลยเว้ย ตามลูกกระสุนมาทางนี้แทนไป ยิงใส่พวกนี้ให้หมดเลย โอ้แม่งบุกเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เยอะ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 กูนึกว่ามีนิดเดียว ไอ้บ้า ถอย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  ถอยก่อนถอยถอยถอยมาตั้งหลักก่อนโอเค ชนะปะ เราชนะแล้ว การฝั่งตรงข้ามสู้เราไม่ได้นะ <coughs> โอเค เมื่อกี้เหมือนจะปลดล็อกอะไรสักอย่างมา โอ้เกมนี้ก็สนุกดีนะเนี่ยผ่านไป2ศึกก็ ถือว่ายังไม่ตึงมืออะไรมากเนาะก็ยังง่ายๆอยู่ ก็ยังโอเค ไม่ได้ยากอะไร นะ ดูซิเราปลดล็อกทหาร อะไรได้ไหมเอ่ยไม่ได้เลย เงินไม่พอนะอันนี้ไม่พอ นี่แต่อยากได้เจ้า มี Dark Elf ด้วย แล้วก็มีโอ้ skeleton เลยเหรอ undead โอเคต่อไปเป็นสนามที่3การรบครั้งที่3ของเราเป็นครั้งสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะ สำหรับการรบครั้งสุดท้าย โหมดออฟไลน์ Battle of Lenano Lake Nano โอ้เหมือนเราจะเจอกับ Undead อะ คนนี้โอ้โหของทัพ Undead โอ้แย่แล้วแย่แย่ 1,430 นายควร ไหวไหมกู ทัพอันเดดด้วย ฝ่ายเรา 1,745 นาย กองทัพมนุษยชาติ พร้อมแล้ว ก็รวมพลังกันและบุกโจมตีพวกมันให้สิ้นซาก เอาละต้องใช้หัวสักเล็กน้อยฝ่ายนู้นเป็นถึงระดับอันเดโต จะสู้กับพวกมันเนี่ย ก็ต้องแบบ สู้ยากนะ เราจะต้องลุมไปที่กองทัพใดกองทัพหนึ่งแล้วให้มัน เปิดฉากเข้ามาตอนนี้มันบุกเปิดฉากบุกเข้ามาแล้ว เราจะต้องคิดก่อนแป๊บนึงนะ คิดเยอะคิดมากไอ้เหี้ย มันมาแล้วบุกเข้ามาแล้ว ถ้าเราตั้งรับไว้มันจะ เสียเปรียบอย่างมาก เอาหน่วยอัศวินของเราขึ้นมาก่อนเลย ทหารม้าประจันบาน พร้อมลุย จัดการทหารม้าตรงจุดนู้นเลย อันนี้ไปล้างทัพไปตรงนู้นไปก่อน หน่วยนี้ขึ้นมาข้างหน้าเร็ว ตรงนี้ ไปตั้งรับตรงนู้นก่อนเลยไปเลยเร็ว ลุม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  ยกทัพตรงนั้นมาก่อนเราก็ลุมแม่งก่อนเลย ไปเลย ลุมแม่งเลย ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเป็นกองเสริมเรา มาตั้งรบไว้ตรงนี้ก่อน ตั้งทัพรับไว้ ส่วนราชามันแม่งชิวเลย เหมือนว่ากองทหารตรงนี้มันจะเริ่มสลายตัวมาเรื่อยๆแล้วนะ ใช่มันเริ่มเคลื่อนทัพมาเรื่อยๆแล้ว ส่วนเราก็เคลื่อนทัพเป็นลุมอยู่ตอนนี้ นัวๆเข้าไปนัวเข้าไปนัว ข้างตึงเครียดสถานการณ์นี้ เพราะว่าฝั่งศัตรูถึงมีน้อยแต่มันแข็งแกร่งไงมันมีคุณภาพมากกว่าเราไง ดังนั้นเราอาจจะสู้ยาก นะ จากการวิเคราะห์นะถ้าเราสามารถกำจัดไอ้กองทหาร3หน่วยตรงนี้ของมันได้เนี่ย นะ เราก็จะสามารถที่จะ พิชิตไอ้กองทัพตรงส่วนนี้ได้แต่ถ้าเราไม่เร่งเคลียร์ให้ไวมากที่สุดแล้วเราก็นะ เราก็จะโดน กระทำแทน ก็คือพูดง่ายๆก็คือแม่ง ไอ้กองทัพ2กองเนี้ยมันมาแล้วไง แต่กองทัพเราตรงนี้แม่งยังไม่เคลียร์เลย คืออะไรก่อน มันตึงกำลังกันอยู่เลยเนี่ย อันนี้คนยักษ์ อันนี้ คนทหารหน่วยไหนเนี่ย มันคนหน่วยขวานกู อยู่ข้างหน้านี่ 1 2โอ้โหกี่หน่วยวะเนี่ย สู้ยาก เพราะทหารไฟเราเริ่มลดเรื่อยๆแล้วอะเลย ยิงเข้าไปเลย ยิงระดมยิงเข้าไป ตอนนี้หน่วยเวทเรา ใช่ไหม หน่วยพ่อมดเรา เริ่มทำการโจมตี เรื่อยๆนะ ไปไหนไปไหน ยิงใส่ตูเลย ถอยพวกเองถอยไม่ได้เว้ย ไปสลายตัวไปช่วยกันเร็วๆเข้าเร็ว ตั้งรับศัตรูไว้ตรงนั้นก่อน เอาไอ้พวกนี้ไปไหนเนี่ย มึงลงมาช่วยก่อนมึงจะไปไหนน่ะ จัดการทหารนี้เลย ส่วนที่เหลือ สลายตัวมาแล้ว สลายตัวมาแล้ว สลายตัวมาแล้วมานี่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  มาให้ไวที่สุดเลย เร็ว เร็วมาช่วยเพื่อนๆมึงเดี๋ยวนี้เลยเร็วเข้าเลย เพื่อนมึงจะแตกพ่ายหมดแล้วเนี่ยเร็ว กองทัพเรา อ๋อนี่ของทัพเราสีฟ้านี่หว่าแล้วกูไปมองสีแดงไอ้บ้า เบลแบนเหมือนว่าใกล้แล้วนะใกล้จะสิ้นชีพแล้วนะ ฝ่ายเรายังเหลืออีกค่อนข้างเยอะ ทีเดียวนะฮะ ถอยไปไหนเนี่ย ไปเลย ราชาแม่งอยู่ไหนวะ ราชาฝั่งมันอยู่ไหนไม่รู้อะ ราชามันไม่เจออะ เอ๊ะราชามันอยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้โหมึงหนีมานี่ หนีออกนอกสนามมาไกลมาก โอเคเราชนะแล้ว <coughs> โอเค สำหรับเกมวันนี้ก็ พอไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้เยอะๆด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิป ตอนที่เราลงใหม่ๆสดๆนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ See you ครับผมเย้